ฟังคำตอบเปิดใจแอฟทักษอรถึงทิมพิธาและนนกุล กับกระแสจิ้นระหว่างแอฟทักษอรกับทิมพิธา ที่บรรดาแฟนคลับแอบลุ้นแอบเชียร์ และล่าสุดมีภาพของพระเอกหนุ่ม นนกุล ชานนท์หลุดออกมาด้วย ซึ่งเป็นภาพที่นนท์นั้นได้ถือผ้าพันคอให้ โดยล่าสุดนั้นแอฟได้เปิดใจผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ทางช่องไทยรัฐทีวี เป็นการโฟนอินคุยกับสามพิธีกร แพทณปภาอาตุ๋ย และปุ้ยพิมลวรรณ และได้ถามถึงว่าใครไปกับแม่ และแอฟได้ตอบว่านนท์ไปด้วย แต่ทิมไปเจอที่โน่น และผ้าคลุมไหล่ที่นนท์ถือเป็นของน้องปีใหม่ ที่ใช้คลุมไหล่นนท์ช่วยปีใหม่ถือ มีทั้งคนทักและคนเม้นเยอะ เอนเอียงไปทางไหนบ้างไหม แอฟตอบแบบงงๆ แต่ก็ขอบคุณ ถ้าเป็นไปในทางบวกสร้างความสุขให้คนได้ อย่างน้อยก็มีอะไรให้ยิ้มบ้าง ฝากบอกทุกคน ไม่มีอะไรมากกว่านั้น ตามที่ทุกคนเห็นค่ะ ได้ฟังคำตอบกันแล้ว ก็คงหายงงหายสงสัยกันไปบ้าง